โอเคโอเค
เดี๋ยว
โอเค จะเช็คชื่อแล้วนะ ครูจะเช็คชื่อแล้วนะ นัด
มาครับย่อแล้วย่อแล้ว
น้ำมนต์
น้ำมนต์ไหนน้ำมนต์
น้ำมนต์ น้ำมนต์ออกมาครับ โอเค โอเค
นี่มาครับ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 
แมมมอส
เดินเข้าแถว
แมมมอส แมมมอส ฮัลโหล
เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา
สวัสดีครับ
ใครเช็คแล้วมาอยู่ตรงนี้ใครเช็คแล้วมาอยู่ตรงนี้
โอเคเจอิน แป๊บหนึ่งนะทุกคนขอคั่นแป๊บหนึ่ง คือแบบ เผลอข้ามองฟอง พี่ขอโทษออง ถ้าอองดูคลิปนี้อยู่พี่ขอโทษ ตอนนั้นพี่คิดว่าแบบ ขอบจอนั่น พี่เช็คไปแล้วถูกปะแบบพี่เดินเลยอะแล้วพี่แบบพี่ไม่ชัวร์แล้วพี่มันย้อนดูคลิปอีกที ตอนตัดคืออ๋อพี่รู้แล้วทำไมอองถึงงอนพี่พี่ขอโทษ คือพี่แบบ ตอนนั้นเหมือนอะแบบ อยู่ดีๆก็เช็คเจอินนะที่อองฟองอยู่ด้านหน้า โอเค แล้วอองเดินมาต่อแถวใหม่ อองก็เลยไม่พูด แล้วอองพิมพ์โลกโหดร้ายอะ อันนี้พี่เริ่ม get แต่ว่าพี่ก็ยังงงๆ เพราะตอนนั้นไม่แบบนึกไม่ออกไงว่าทำอะไรวะ เอาสรุปพี่ขอโทษนะ เจอิน
ขอเซ็ตยอสุนอนมอแต่ไข่ข้าวมันไก่โม่นะ
สวัสดีครับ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 
มาลิมาลิ
ใครเช็คชื่อมาอยู่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้
มาลิ โอเค มาลิมา พี่
ตาดาดา
อ้ำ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 มาไหมอ้ำมา
ตาดาดา
โอเค
ใครเช็คชื่อแล้วมาอยู่ตรงนี้นะ
ไม่
เก้า
ไม่พี่ ผมชื่อว่าออเลสล้อเล่นนะผมชื่อว่าก้าวสวัสดีครับ
เก้าเช็คแมมมอสเช็ค
สวัสดีครับผมชื่อก้าวเล็ก สวัสดีครับผมชื่ออองฟอง
โลกนี้มันช่างโหดร้าย โอ้ my god อองฟอง
ต่อแถวต่อแถวต่อแถวเตรียมเข้ารถ
เช็คชื่อนะ
โอ้ my god มีคน
วิ่งเข้า ใครเข้าแล้วคนสุดท้าย คนนั้น คนนั้น คนนั้น
มารวมมารวมมารวม
มาเร็วมาเร็ว
คนนั้นเป็นกล่องนะ
มาเข้ารถ
มาเร็วมาเร็ว
เข้ารถเข้ารถเข้ารถ
มาเร็ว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 
เอาใครเดินไปไหนนั่นน่ะคีอะไรอ่ะ
มาเร็วสู มานี่ก่อน
กลับมา ลูก กลับมา เจ๊กลับมา
เข้ามานี่เร็ว
กลับมา ออง ออง
เข้ามาเร็วสู
ออง ออง14 วิแล้ว ออง ออง
เร็ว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 
ไม่เอาแล้วนะ รอบนี้ใครออกทิ้งเลยนะ
ต่อแถวขึ้นรถต่อแถวขึ้นรถต่อแถวขึ้นรถ
ต่อแถวขึ้นรถรอบนี้ใครออกเจ๊พี่ทิ้งเลยนะ พี่ทิ้งจริงนะ ครูทิ้งเลยนะ
ต่อแถวขึ้นรถต่อแถวขึ้นรถ
มีคนด่าพี่อ่ะ
โอ้ย
อ่า
โอ้ยเออ
เฮ้ยมา
อุ๊ย มาลี มาลี
มาลี
มาลีเป็นไร
ไปแล้วโดนลากไปแล้วโดนลาก
มาลีโดนลากไปกินแล้ว
เอายังอยู่นี่อ้าว
อ้าวยังอยู่อ้าว
ยังอยู่นี่หว่า
อ้าวเปิดไฟฉาย
เกิดอะไรขึ้นคนนี้เห็นเขา
แล้วผมแล้วทำไมพี่หันหลังอะทำไมพี่
ออง อองเดี๋ยวนะ
ยินดีต้อน
อองพูดปะเนี่ยพี่ไม่ได้ยินเสียงอองเลย
โอ้ผมไม่ได้บอกให้ใจเย็นๆเนี่ย
เดี๋ยว ออส ออสได้ยินเสียง
ทั้งหมด จะดู ที่
ทุกคน
โชคดี
ไม่โชว์ดิ
ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอองเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ข้าวอองอ่ะอองเลยเป็นแบบนี้อ่ะ
ออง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 มาเป้าอองมาเป้า
ทุกคนถ้าเจอไอ้ตัวสีม่วงให้แปลงร่างเป็นกล่องนะ
หลบก่อนหลบก่อนเพื่อความปลอดภัย
ถ้าเจอไอ้ตัวสี
ทุกคน
โอ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งตีกันอองขอโทษไม่ได้ข้ามอุ้ยออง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 ออยออยออยขอโทษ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 นะขอโทษรัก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 ขอโทษ
เฮ้ยใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง เดี๋ยวขอโทษ
โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 พี่แตกพี่แตก
เกิดอะไรขึ้นเจ้
โอ้ยแย่แล้วเจ๊
เดี๋ยว
โอเคโอเคพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธ
เรา
เอิร์ธระวังเด้อเอิร์ธ
ระวังแล้วระวังแล้ว
ไม่รู้ระวังนะจ๊ะพี่เอิร์ธ ทุกคนอ่ะต้องรอดชีวิตนะพวกเราต้องรอดจากไอ้นี่ออเล่นไปให้ได้แล้วก็อย่าตาย
สองกล่องอยู่แถวนี้แหละแต่เราหากันไม่เจอ
ตายแล้ว
พี่ตายแล้ว
ตายแล้วตายเลยนะ คือตายแล้ว
พี่ตายแล้วดิ
คนตายแล้วหนึ่ง
อ้าว
เจอแล้ว
อ้าว
อ้าว
ครบแล้วครบแล้ว
แล้ว
ครบแล้ว
ต่อไปไปไม่ spoil ดีกว่ามันจะหาของอีกอันนึง
ไม่ใช่เองหรอ
อองไม่พูดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เองเหรอฟังดูเหมือน กรีนตื่นแล้ว ฉันคิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในนั้น
ฉันคิดว่าพวกเขา รู้ว่าพวกเราอยู่นี่
พี่ไม่ได้ยินเสียงอองเลยอ่ะแย่จัด
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเขาตาบอด เขาอ่ะเขาแบบ เขาสามารถจับนายได้ แต่เขา
เมินอะไรไม่ได้เมินแต่มันไม่ได้ยินเสียงจริงๆนะออง
พยายามย่อไว้ทุกคน
จริงๆนะ
ไม่ได้ยินเลยแหละ
จริงๆอองมันไม่ได้ยินเสียงเลยเว้ย
ไม่ได้ คือไม่ต้อง
อ๋อไม่ได้ยินเลย
อยู่ในกล่องใช่ไหมอ่ะ ไม่ต้องอยู่ในกล่องใช่ไหมไม่ต้องอยู่ในกล่องดิ
ทำไมเองไม่ใส่อีโมจิเอาเล็ก
ไอ้กรีนมันจะมีเสียงแบบตุ๊กตาแป๊บๆนะ
ดูอยู่เอา เราไม่ใส่วะ
ทำไม
ไม่ได้ เวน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 
มันไม่ได้ยินเสียงจริงๆนะอองจริง
เวน
ระวังระวังมันอยู่เป็นกล่องครับเป็นกล่องเป็นกล่อง
อ้าว
เป็นกล่องบอกให้เป็นกล่องไง มันจะอยู่แถวนี้มันจะแป๊บๆอยู่
พี่หลบในนี้แหละ
โอ้พลังแห่ง
ไม่
Robux ไหมเอิร์ธ
ไม่เห็นเลยเจ
ด้วยโดนเจอโดนเจอ
แปลงร่างเป็นกล่องเลยแปลงร่างเป็นกล่องเลยตอนนี้พยายามเพาะ
นี่ปกติมันก็รู้นะ
เดินไปชนมือมัน
มันก็ไม่รู้นะถุงอาหารอยู่ในนั้นมันมีถุงอาหารอยู่ในนั้นอะ อย่าขึ้นไปขึ้นไป
หายไปไหนกันหมดอ่ะพี่มัวแต่พิมพ์พี่ไม่ได้ดูนั่นไงนั่นไง
ไป
เจอแล้วเจอแล้ว
แปลงร่างเป็นกล่องซะ
มาเรียก
อย่า
ควีมาสิบักตู
อยู่เฉยๆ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 
เฮ้ย
อยู่แล้ว
สวัสดีพี่
มาลิ พี่เห็นมาลิ
ไป
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆอยู่
นิ่ง
ก็บอกว่าอย่าเดินไปชนมือมันนะก็หลีกเลี่ยงกับตัวมันเลยด้วยซ้ำอย่าไปชนตัวมันไม่งั้น
นิ่งเฉยๆ
ไม่ได้มีใครชนเลยอยู่ดีๆมันมาคว้ามาลิไปเลย
คุณไปเจอมันแล้วมันเห็นเครื่องหมายตกใจใช่ไหม
อู้หูด้านหลัง
ถ้ามันมีเครื่องหมายตกใจคุณอย่าไป
เฮ้ยมันอยู่ ที่มันอยู่ตรงเวทีคนเรามีนะ
คุณพยายามหาที่ซ่อนแล้วเป็นกล่อง
คือพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้
โอเคตาย
My God
ก็บอกว่าอย่าไปโดนมือมันไง
ไม่โดนสีฟ้า
ก็นั่นไงออก
อองโดนสีฟ้า
จากกล่องนะ
โอ้ my god
นี่นะกำลังหาของอยู่คนเดียวใช่ไหม
ไปไหนไม่ได้เลยมันเดินวน
แล้วใครออกจากกล่องแล้วเจอมันออกจากตอนอยู่
อย่าไปตรง ไลเดอร์ มันตาบอดทำไม
คืนที่สามระวังท่อน้ำด้วยนะทุกคนถ้าหากท่อน้ำมีตาและมืออย่าไปตรงนั้น
แล้วก็พยายามเดินตามรูปเท้าด้วยจะได้รอดโอกาสรอด
ท่อน้ำเนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย
ขาดแค่อีกหนึ่งถุงครับทุกคนขาดแค่อีกหนึ่งถุง
เฮ้ยทุกคนเจอ
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเก็บเลยเดินไปเก็บเลยวิ่งไปเก็บเลยวิ่งไปเก็บเลย
เร็ว
เปิดกล่องเปิด
ลืม เป็นพักๆตอนเป็นเส้นๆอ่ะเห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
ไม่มันจะมาเป็นแบบว่าเส้นๆตอนที่ว่า
เราห้ามโดนเส้น
ใช่มันจะเป็นเส้น
เพราะว่ามันจะวิ่งมาไง
หลังจาก
เขาวิ่งแล้วจ้าเอกับมันพอดีตาย
ผ่าน
โอเคอันตรายมาก ส้มอันตราย
ใช่
แต่ถ้าสมมติไอตัวถ้าสมมติไอท่อไหนมันไม่มีมันอยู่อะสามารถเดินตรงน้ำได้ ไม่เดี๋ยวนะ
ท่อมันไม่มีมันม่วงนะ
ผมไม่เก็บกันเดี๋ยวจะไป
โอ้โห
เรายังไม่รู้เลย
เติมแค่
ครั้งนี้เราต้องหาน่ะเก็บไปเก็บไปเร็ว
หยิบหลอดไฟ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 
ถ้าไม่ใช่ในท่อนั้นมีอะไรเรายังไม่รู้เลย
มันเป็นตัวสีม่วง
purple เหรอ
ๆเฮ้ยตามมาตามมา
My god
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอ้ my god เจอ green กับ
กินกับกินกับบู
เจอ green กับ blue ใช่เจอสองตัวเลย
ถ้าเจอ orange ด้วยคือขิดนะ
Orange ก็คือมันจะมาเป็น
ไม่
เดี๋ยวมา
เส้นๆแค่มันจะมาเป็นแค่พักๆ
ไม่ orange ยังไม่ออกมาพี่
ออเลยไม่ออกมาถ้ามีคนไปป้อนอาหารให้มัน
มันยังไม่ออกมาอ่ะมันยังไม่หมด
ไปป้อนอาหารให้มัน สักคนเนี่ย
ไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเดินไปได้เดินไปได้ไม่มีอะไร
กำลังไปอยู่กำลังไป
เฮ้ยเข้าไปในห้องแล้วแปลงร่างเป็นกล่อง
ไม่มีอะไร
เดินเลย
แล้วเราก็รอดมาได้
ตันออกมา
เลย
พี่มีอะไรอยู่ข้างหน้าพวกเราไหม
เราขาดฟิวอีกค่อนข้างไม่เยอะเท่าไหร่
เติมอาหารให้มาแล้วเติมอาหารให้มาแล้ว
10
ถ้าไม่เติมอาหารไม่ใช่ชมพูโผล่มาคือตาย พี่เอิร์ธไม่ต้องห่วงตอนอยู่ในกล่องก็เดินได้แต่ช้า
ไม่คือพี่กลัวเจอเขียวไง เขียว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 มาไอ้ที่ไหนไอ้เขียวอ้า
เออ เออ
นั่นไงเจอพอดี
เออแตก
เฮ้ยทำไมไม่เดินไปอีกทางนึงมันมีสองทางไง
เชื่อเออโดนกินตาย
โนไม่นะพี่เอิร์ธ
EP 695 SASI
พี่เอิ
อ้า
ร์ธ
ตาย
เฮ้ยเป็นกล่องเป็นกล่องใครอ่ะ
เดินไปได้ไม่มีอะไร
เนี่ยแบบเนี้ย
ลังมานะเขียวลังมานะระวังนะ
ไม่คิดว่ามันจะมีบั๊กแบบนี้
มันไม่ใช่บั๊กหรือเปล่าเขาตั้งใจสร้างหรือเปล่า
เปล่าเคยเจอกับส้มแล้วรอบนึง
ดักหน้า ลองคิดดูเจอบูดักหน้าเอาดิเจอบูดักหน้าด้วย
แล้ว
แต่สุดท้ายอย่าทำให้
ไฟดับ
อย่าเดินชนลูกโป่งนะเตือนไว้ก่อนแต่สุดท้าย
ไฟดับไม่ไง
ว่าแล้วว่าต้องไฟอ่ะ
ทุกคน
เย้ fuck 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 bitch
ทุกคนอย่าเดินชนลูกโป่งนะมันจะทำให้ไอ้ม่วงตื่นที่เหลือเราจะเจอปัญหาแบบปกติเลยอย่าเดินชนลูกโป่งได้เลยอะ
มันชอบลงมาเองอะเราไม่รู้
เมื่อกี้พี่เจอบูดักหน้าเอาดิเจอบูดักหน้าแถมโอเลน
ทุกคน รู้ไหม ด่านสุดท้ายมันต้องทำอะไร
พี่โดนบูดักหน้า orange ก็ดักหลังใช่ไหมพี่ไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยค่ะอีกด้านนึงก็
Orange ส้มเหรอ หรือม่วง
น้ำไปไม่ได้
ม่วงอ่ะไปได้
พี่เลยตาย
ส้ม orange น่ะ
ส้มเหรอ
เออ
อย่าชนลูกโป่งนะไอ้คนที่เล่นอยู่ตอนเนี้ย
โก
ไฟฉาย
โกโรเลปันไซ
พวกเรามีสี่คนแต่
โก กิโนนิโกโรเลปันไซดีค่ะโบต้อง
วันนึงดิ
ไป
ดูอยู่ดูอยู่
หาแบตเตอรี่
ไฟฉาย
มองไม่เห็นอะ
เจอแล้วหนึ่งอัน
ดูนี่นะไฟฉายคุณภาพสูงน้ำมนต์ดูนี่นะ
ในกล่องไม่ช่วยนะอยู่ในกล่องมันไม่ช่วยนะ
อือหือ
อยู่ในกล่องโดนเขียวหาเจอง่ายนะอยู่ในกล่อง
โอ้ยเฮ้ยระวังข้างหน้า
ทำไม
อย่าเหยียบลูกโป่งนะเตือนไว้ก่อน
ไอ้เฮ้ย
มันหาเพชรไงวะ
คุณปูออกมาแล้วครับ
มันหาเพชรไงวะหน่อยมันหาเพชรไงอะอยากเป็นฟูเร็วๆอะ
ยังนี่นะพี่เอิร์ธเห็นนั้นไหมนะ
รู้แล้วพี่
เห็น
ตำรวจ
ทุกคนรู้ไหมทำไมทุกคนมีไฟฉาย
ไม่ป้อนอาหารแล้วรำคาญข้อหาฆ่าพี่อ้ำเรา
แล้วมาแล้ว
อือหือ
จะไม่ป้อนอาหารให้แกอีกต่อไป
นะมดไปกันไปกันไปกัน
ทุกคนรู้ไหมทำไมทุกคนมีไฟฉาย
ฉันจะไม่ป้อนอาหารแกอีกแล้วไอ้เจ้าออเรนจ์
นัดระวังด้วยนะ
ฉันจะไม่ป้อน
เจ้าแล้วมันไปไหนแล้ว
ข้อหาแกฆ่าพี่อ้ำ
นั่นไง ตรงนี้แล้ว
นะขอถามหน่อยใครได้ไฟฉายใครเก็บไฟฉาย
ก็ต้องหาของ ไม่ ของเจอไม่สุดอะ
เมื่อกี้ลูกเกือบตายทำไมมด
ไม่รู้
นัดเองนี่แหละคนที่เก็บไฟฉายคือนัดเอง
ไม่
เดือแตกอะ
เหลือสองเหลือสองเหลือสอง
เหลือสองอันสุดท้าย
ใครมีหนึ่งอันบอกนะนัดมีอยู่หนึ่งอันหนึ่งอันในตัว
เปิดโอเค ข้างหน้า
นัดมีหนึ่งนั้นนัดมีอันหนึ่งอันอันสุดท้ายอยู่ที่ใคร
แบก
ยก
สองอันสุดท้าย
แบก
ไม่นัดมีหนึ่งอันไงนัดกำลังจะไปใส่แล้วอีกอันสุดท้ายอยู่ที่ใคร
น้ำมูลเองเจอบ้างไหม ยังไม่เจอเลยเฮ้ยตกใจ
อ่ะเหลืออันสุดท้ายอยู่กับใคร
พี่นะไอ้กวีน
ระวังทุกคนหาจุดที่ควีนพยายามไม่เดินตามมามันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันจะไม่เดิน อย่าออกจากกล่องนะเตือนไว้ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ลีชิตด้านหลัง
ไม่ โอ้ ด้านหลัง
อัตรา
ไม่ พี่นัทรู้ไหมว่าผมเกือบตายแล้วอะไอ้นี่
เจอแล้ว มอสแมมมอสเจอแล้ว
เดินไปทางนั้นเธอ
ทุกคนตามมาทุกคนตามมาจะหาอันสุดท้าย
ไม่ทุกคนไม่ต้องหาแล้วแมวมอสเจอแล้ว
โอเคไป
โอเคไปใส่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 
ไปเลยไปเลย
เป็นกล่องเป็นกล่องไว้เป็นกล่องไว้
จบแล้วเหรอ
สวยงาม
ยังไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจ
ทุกคนจะเราจะบอกอะไรให้ มัน ไอตอนที่เราจะเอาถ่านไปใส่ใช่ไหมไอ
จะซ่อนอยู่ได้
นายชอบไว้จริงๆเลยนะ
อ่ะจบแล้วแหละดูทรง
แบบเหมือนเราจะไม่รอดแล้วอ่ะสมองเราอ่ะ
จบแล้วแหละ
ยังไม่จบยังไม่จบ
สุดท้าย
อีกนิดนึง
โอ้ my god เหนื่อย
แต่ที่โคตรยากปิด
แต่ที่รู้ๆถ้าสมมุ
ทุกคนยังไม่จบแน่ๆชัวร์
ติอะเนี่ย ถ้าสมมติมันจะออกจากนั่นแล้วใช่ปะให้ทุกคนที่ตายแล้วที่ต้อง ดูอ่ะให้หันมาดูผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบูทีโพส เหรอ เคเดี๋ยวเราตามมา
ไปด้วยคนดิแมมมด
เดี๋ยวพาไปดู
เก็บตั๋วเก็บตั๋วทุกคนเก็บตั๋วเก็บตั๋ว
แบบเกลี้ยวกล่อม
เก็บเลยเก็บเลย
ดูหมายเลขตรงตั๋วด้วยนะของใครหมายเลขอะไร
มันทีโพสแบบทีโพสแบบพี่อ้ำแบบโปรไฟล์พี่อ้ำอ่ะก็คือ พี่คาร์ลอส
คาร์ลอสพี่บีม
คนเก็บตั๋วนะ
พี่โบ๊ท
ไปไปไป
ใส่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 
ไปไปไป
ไม่เรา
หลังจากนั้น
นี่นะเราซ่อนตัวทัน
อย่าพึ่ง ใครอย่าเดินมั่วๆนะใครเดินมั่วๆเหยียบไปโดนลูกโป่งตีตายเลย
ใช่
เหรอจริงเหรอ จริงเหรอ ตีตายเลยเดี๋ยวเอาไอ้คนนั้นยัดปาก
เออใช่ลูกโป่งอันตรายมากอ่ะ
ทำไมต้องเหยียบลูกทำไมห้ามเหยียบลูกโป่งอ่ะ
เพราะไอ้ม่วงมันจะ
ด้วย
ม่วงมันจะออก
ตื่น
ไม่บูตื่น
แม่ง
ม่วงจะตื่นกลับมา
ตื่นเดี๋ยวบูตื่น
นี่คือตัวอย่างนะทุกคน
อย่าเหยียบ
อยากคืนชีพอะ
ตัวอย่างนะครับ
สายลุง
ตัวอย่าง น้องฟู
สายลุง
เหยียบนะ
อย่าเหยียบได้
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ใครเหยียบนะพี่ดูอยู่นะ
เดี๋ยวตีตาย
ใครเหยียบนะตีมือแตกนะ
ใครเหยียบเดี๋ยวเอาซ่อมกับมีดตรงนี้ปาดนะ
เดี๋ยว
พี่นะทำไมไม่มาอีกทางอ่ะ
พอดีหลงทาง
หลัง
ทำไมผมขึ้นยุงทะเล
นี่
เฮ้ย
ไป
ลูกโป่ง
ไปเกียร์นะ
ไง
ไปเหรอ
มันมาแล้ว
ใครไปเหยียบเนี่ย
ยังไง
ดันออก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 
ออกนั่นออกนั่นออกนั่นออกให้มันแบบเรียกว่าไม้ตกมาให้ไม้ตกมา
เร็ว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 
ใครเป็นคนไปเหยียบลูกโป่งถามก่อน
ไม่มีใครเหยียบเลยนะ
มีแหละหน้าประตูมันต้องมีแน่
ไม่เราเหลือกันสี่คนไงแล้วสี่คนไม่มีใครเหยียบเลยน้ำมาคนสุดท้ายไม่มีใครเหยียบจริงๆ โอ้ my god สู้ๆ
โฟนเข้าประตู ไอ้บูทีโฟนเข้าประตู
เอาไม่เหรอ
เพตัน แทนไหน
นัดกำลังจะโดนนัดกำลังโดนตายนัดกำลังโดนตาย
ทุกคนทุกคนทุกคน
เร็วเร็ว
นัดกำลังจะตายนัดกำลังจะตาย
พี่ดูนะอยู่พี่ดูนะอยู่สู้ๆนะนะสู้ๆนะสู้
ๆมองไม่เห็น
นะตายแน่เลยอย่าอย่าอย่า
นั่นไงหน้าประตูมันมีคนไปเหยียบจริงๆด้วย
ดูบูทีโฟนยังไงอ่ะ
เอาจริงๆนะมีคนไปเหยียบลูกโป่งหน้าประตูชัวร์
แต่ใครเหยียบ
ๆไอ้คนที่เข้าประตูคนแรกแหละ
ลูกโป่งแตก
อุ้ย
เรียบร้อย
มีคนไปเหยียบมาแหละ
แต่ไม่รู้ว่าใคร
ทำไมโดนลากอ่ะ
คือนั้นมองไม่เห็นไง
เข้าไม่ทัน
พี่ก็ไม่เห็นพี่ดูนะอยู่พี่ยังงงทางแทนเลยเนี่ย แต่พี่มอง
เข้าไม่ทันเข้าไปหาบูไม่ทันเห็นมันไม่เห็นมันทีโพส
ก็น่าถามไปเถอะใครเหยียบลูกโป่งหน้าประตู
ไม่มีใครเห็นหรอกนะ
ไม่ใช่ คนใจเขาตั้งใจ
อ๋อใช่ตอนจบมันจะวิ่งไล่นี่หว่าลืมไม่งั้นมันไม่หนุก
ถ้าเขาตั้งใจนี่ถ้าเขาตั้งใจจำ
เออแกเนี่ย
ไป
นี่มันไอเลส
เฮ้ยอะไรอะเลสเหรอ
ไอเลส
chapter 2
เนี่ยแหละคนที่พยายามบอกให้พวกเราเนี่ย
อ๋อ คนบอกเรา
เออเหมือนเลยเหมือนเลยไอ้ปริศนา
แต่คนนี้แหละ
เหมือนเลย
แต่ผมมองแรกๆเป็นมิกกี้เมาส์
แล้วเต้าสอบมันทำไงอ่ะ
chapter 2น่าใจ